สวัสดีครับ วันนี้ผม Nat Chai ทีมงานคนไม่ธรรมดานะครับ พาทีมงานมาลงพื้นที่นะครับ สวนยางที่อำเภอบึงโขงหลง หลังจาก มีสมาชิก ของเราได้ ทดลองเอาปุ๋ย หกสามสาม มูลค้างคาวของบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นมาใส่ นะครับ แล้วก็โทรหาเราว่าให้มาดูสวนยางหน่อยว่า หลังจากการใช้ปุ๋ยแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีน้ำยางออกเพิ่มขึ้น เราก็เลยมาติดตามนะครับ มาลงพื้นที่กำลังตามหาเจ้าของสวนยางอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้เรานัดกันอยู่จุดนี้แหละ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเจ้าของสวนยางอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดินตามหาก่อนครับ ตามไปกันเลยครับอ่าครับก็วันนี้ เรา เอ่อสังเกตนะครับ ผมไม่รู้ว่าสวนยางใครสองแปลงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยสวนยางนี้ก็คือดูใบยางของสองแปลง น่าจะเป็นแปลงนี้มากกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่บริเวณนี้นะครับอ่าสังเกตได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใบยางจะผิดกันเลยสีเขียว แต่เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนก่อนนะครับ ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะเป็นสวนนี้เพราะเรานัดกันอยู่แถวนี้นะครับ อ่าตามไปดูสังเกตดูก็โอเค นะครับ โอ้น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ นะครับ เดี๋ยวเรามาก็โอเค โอ้โหสวนยาง สวนนี้เตียนมากๆเลยนะครับ หญ้าอะไรอุดมสมบูรณ์แต่เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของสวนกันก่อน น่าจะใช่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ไม่ทราบว่าไอ้ที่โทรนัดกันให้มาดูสวนยาง
ครับสวนนี้แหละครับ
ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าพ่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ไอ้ พ่อชื่อสุบรรณธรรมรักษาครับ
อ๋อพ่อสุบันโอเคโอเคใช่ใช่เรามาเจอแล้วนะครับ เจ้าของสวนยาง
ครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญคุณพ่อทางนี้นิดนึงครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อสุบันเดี๋ยวแนะนำตัวกับพี่น้องทางบ้านนิดนึงว่า พ่อชื่ออะไรแล้วอยู่บ้านอะไรนะครับ
ครับ
หลังจากเอา ใครเป็นคนแนะนำให้มาใช้ปุ๋ยของเรานะครับมารู้จักปุ๋ยเราได้ยังไง
ครับ
เชิญครับพ่อ
ครับ ครับ ก็ผมก็อยู่ ที่บ้านหนองประดุกครับ
บ้านหนองปลาดุกครับ
บ้านหนองประดุก
ครับ
ครับ ชื่อผมก็ ชื่อ นายสุบรรณธรรมรักษาเป็นเจ้าของ
สุบันธรรมรักษา
สวนยางแปลงนี้ครับ
เอ่อเป็นเจ้าของสวนยางแปลงนี้เลย
ที่ที่ ครับ
ครับ แล้วมีทั้งหมดแปลงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แปลงนี้มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบไร่ครับ
ครับ แล้วก็อายุยางได้กี่ปีครับ
อายุยางก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองปี
สิบเอ็ดย่างเข้าสิบสองปีนะครับ
ครับ
แล้วเอ่อ เอ่อใครเป็นผู้แนะนำให้มารู้จัก
ครับ
ปุ๋ยของเราครับมูลค้างคาว
คือคุณพ่ออิน
คุณพ่ออินเนาะ
ครับคุณพ่ออินปาจาโก
คุณพ่ออินประจักษ์โก ครับออกก็เป็นทีมงานของเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ชื่อเสียงทางนี้ก็รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ตอนนี้เพราะว่าปุ๋ยเริ่มเริ่มเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะครับ
ครับ
แล้ว อยากสอบถามพ่อนิดนึง
ครับ
เมื่อก่อนที่ เอ่อเริ่มปลูกเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไร
ก่อนที่จะเริ่มปลูกก็ใช้ปุ๋ยเคมี
อืมมากี่ปีครับ
ครับ ก็ใช้มา
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
เริ่มปลูกครับ
ครับ
ก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วครับ
อ๋อก็คือปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงหลังจากที่เอ่อเคยใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ ผลผลิตตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้เป็นยังไงแล้วมาเจอปุ๋ยตัวนี้
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงขอให้คุณพ่อบอกกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนิดนึง
ก็คือเรามาใช้ปุ๋ยไอ อินทรีย์ชีวภาพ
ครับ
นะครับอ่าเป็นของ บริษัท
จอยแอนคอย
จอยเอ็นคอยครับ
ครับ
เออกับผมก็ได้ มาศึกษาแล้วก็มามีคุณพ่ออินปัจจโกเป็นคนแนะนำ
ทดสอบปุ๋ยบ่ได้ คือบอกมา
กับผมก็ได้มาทดสอบดูครับมาทดสอบดู ก็ประมาณสองเดือน
ครับ
กับไอ้สองเดือน เมื่อใช้
นี่ครับ
เอ ยางครับดูดูถ้วยน้ำยางครับเอออยู่ถ้วยน้ำยาง
แปลงนี้ใส่แปลงนี้ใส่ปุ๋ยเราแล้วใช่ไหม
อ่าครับใส่ใส่แล้วครับ
โอ้ใส่แล้ว
ก็ประมาณสองเดือนครับสองเดือนนี่ครับนี่
เริ่มเห็นผล
ครับเริ่มเห็นผลครับเออือันนี้
อ ม
ยางยางที่เปิดกรีดนี้สี่มีดนี่ครับ
สี่มีด
ยางที่สี่มีดสี่มีดครับอืมสี่มีดเต็มถ้วยแล้วครับ
ครับสี่มีดเต็มถ้วย โอ
สี่มีด้เต็มถ้วย
แล้วก่อนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยของเรานี่กี่มีดครับ
กี่มีด
ถึงเต็มถ้วย
ก่อนที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ไอ้ตัวนี้ไอ้
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
ครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
โอ้นี่ประมาณเท่าไหร่
มันมัน มันไม่ได้ได้ขนาดนี้นะครับได้ได้ถึงขนาดนี้
อ๋อ ได้ประมาณนี้ไม่เต็มด้วย
นี่ ครับไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็มโปะ
ครับ
ประมาณกี่มีดอ่ะกี่มีด
อ่า ประมาณสี่เมตรจะได้ขนาดนี้ครับ
อ๋อ
อืมจะได้ขนาดนี้อันนี้ใส่ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้ว
สี่มีด
สี่เมตรมันเต็มแล้วครับอ่าเต็มแล้วอ่าเต็ม
ครับ อืมสี่มีดครับสามารถกรีดขายได้แล้วแล้วทีนี้ผมอยากทราบว่าเอ่อแปลงนี้ทั้งหมด เอ่อยี่สิบไร่มีต้นยางประมาณกี่ต้นครับ
มีต้นยาง พันหกร้อยต้นครับ
พันหกร้อยต้นแล้วเราแบ่งกรีดยังไงครับ
แบ่งกรีดเป็นสามส่วน
เรากรีดเองไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
แบ่งให้ลูกกรีดแม่กรีด
อ๋อ
ส่วนผมไม่ได้ไม่ไม่ได้มากรีด
บริหาร
ครับ
เอาพ่อบริหารนะก็คือแปลงนี้ยี่สิบไร่ยางพันหกร้อยต้นแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ
บริหารคนเดียว ครับ แบ่งเป็นสามส่วน
สามคนกรีด
สามคนคนลูกชายลูกชายสองคน
ลูกลูกสองคน อ่า
กับแม่
แม่
อืม
ลูกชายนี่คนละกี่ต้น
ลูกชายคนละ หกร้อยต้น
คนละหกร้อยต้นก็คือสองคนพันสองร้อยต้น
ครับพันสองร้อยต้น
แล้วแม่ล่ะ
แล้วแม่สี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้นก็เป็นพันหกร้อยต้น
เป็นพันหกร้อยต้น
อ่าแล้วสวนนี้ไม่ทราบว่าใส่ปุ๋ยของเราทั้งหมดไหม หรือมีส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใส่บ้าง
ไม่ครับมีมี มีส่วนหนึ่งที่ลูกชายไม่ได้ใส่ ไอ้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยของเรา
อ๋อ เอาเป็นว่าลูกชายมีสองคนอีกคนนึงใส่อีกคนนึงไม่ได้ใส่
ครับ
ครับแล้วระหว่างคนที่ใส่กับไม่ได้ใส่แตกต่างกันยังไงครับ
ข้อแตกต่างคือน้ำยางของเราเนี่ยแหละครับเออคือน้ำยางของเราแล้วก็
อ่าฮะ
ส่วนที่ลูกชายคนหนึ่งนะใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
อ่า
อ่า
ส่วนลูกชายคนหนึ่งกับแม่
ครับ
ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพของเรา
หกสามสามมูล
หก
สามสาม
ค้างคาว
หกสามสามของเรา
หกสามสามหมด
ครับผม
ครับ แล้วตอนกรีดครับตอนกรีดแล้วก็ประมาณสิบห้าวันสิบห้าวันเราจะได้ยางอยู่สิบมีดครับ
อ๋อสิบมีด
เราก็นำ
น้ำยางนี่
นำยางไปขายครับตอนที่นำยางไปขายเนี่ยมันข้อแตกต่างมันจะต่อถุง
อ่า ครับผม
ตอนเก็บคือลูกชายคนหนึ่งทำใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ได้น้ำยางห้าถุง
ห้าถุง
ครับห้าถุง
เก็บแล้วได้ทั้งหมดอ่ะห้าห้าถุง
เก็บแล้วได้ทั้งหมดห้าถุง
ห้ากระสอบว่างั้นเถอะ
ห้ากระสอบ
ห้ากระสอบปุ๋ย
ครับ อ่า
แล้วอีกลูกชายคนหนึ่งใส่ปุ๋ยตัวนี้
ครับ
สามสามตัวนี้
หกสามสามตัวนี้
ครับ
ได้เจ็ดกระสอบ
โอ้โห
ได้เจ็ดกระสอบ
โอ
โอ้
้
ครับได้เจ็ดกระสอบ
โหสุดยอด
อ่าก็คือเพิ่ม
แตกต่างกัน
เพิ่มมา
ครับ
เพิ่ม
เพิ่ม
ก็คือ
มา
จากก็คือความแตกต่างนะครับ
เพิ่ม ครับคือความแตกต่างครับ
คือต้นยางเท่ากันแต่
ต้นยางเท่ากัน
ใส่ปุ๋ยเคมีกลับมาใส่ปุ๋ยหกสามสามของเรา
ครับ
อีกเจ้าหนึ่งใช้ปุ๋ยเคมีได้ห้ากระสอบแต่มาใส่ปุ๋ยของเราได้เจ็ดกระสอบ
ครับ ครับ
ได้เพิ่มขึ้น เอาแล้วของคุณแม่ล่ะ
ได้เพิ่มขึ้น
ได้ใส่ปุ๋ยเราไหม
ใส่ครับ
แม่ได้ใส่ปุ๋ยเราก็คือมีสี่ร้อยต้น
แม่ก็ใส่ปุ๋ยเราเหมือนกัน
แล้วได้กี่กระสอบ
ได้ห้ากระสอบ
ห้ากระสอบ เอาแสดงว่าต้นยางน้อยกว่า
ต้นยางคุณแม่น้อยกว่า
เออ
แล้วก็กรีดน้อยต้นกว่าสี่ร้อยต้น
น้อยต้นกว่าสี่ร้อยต้น
ห้าห้าร้อยกับ
สี่ร้อยต้น
ห้าร้อย เอาสี่ร้อย
สี่ร้อยต้น
สี่ร้อยกับหกร้อย
แล้ว มีความแตกต่างก็คือได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม คุณพ่อมีความประทับใจมากน้อยขนาดไหนครับ ที่ได้มาทดลองใช้ปุ๋ยของเราแล้ว ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ตรงนี้บอกความประทับใจกับพี่น้องทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะฝากไปกับพ่อแม่พี่น้องเฮาบ้านใกล้เคียงหรือในสถานที่
สวนใกล้เคียง
ที่ใกล้เคียงครับอยากให้มันใส่ปุ๋ยไอตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
ที่ผมใช้มาถือว่า
ครับใช่
ประทับใจ
สุดๆล้มเลย
มากที่สุดครับที่ผ่านมาน้ำยางไม่ได้มากถึงขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้ผมได้ใช้แล้วถือว่าน้ำยางเพิ่มปริมาณมากขึ้นครับผมพอใจและอยากจะแนะนำพ่อแม่พี่น้องใกล้เคียงให้ใช้ปุ๋ยตัวนี้กับผม
ครับ
เพื่อเศรษฐกิจแต่ละครอบครัวให้ดีขึ้น
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
รู้สึกว่าคุณพ่อสุบรรณเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ในตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้ช่วยกำนัน
โอ้ผู้ช่วย
อ่า
คือคือสารวัตรสารวัตรกำนันใช่ไหม
กำนัน เอาเป็นว่าเป็นผู้นำท้องถิ่นอยู่
ครับ
ผู้ช่วยกับจัง
แล้ว
ครับเป็น
หนึ่งเนี่ย
ก็
ผู้นำ
สารวัตร
ต้อง
ท้องถิ่น
กับจังหนึ่งเนี่ย
เหรอ
ก็ต้องเอาสิ่งที่ดีๆ
แล้วก็แพทย์กับจังหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับลูกบ้านอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ทดลองใช้กับตัวเอง
ครับ
นะครับ ซึ่งได้ผลผลิตแบบนี้ อยากให้พี่น้องเกษตรกรทางบ้านที่รับชมนะครับ การถ่ายทำวิดีโอของเราในวันนี้นะครับ ลองมาทดลองใช้นะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม
เอ้ยเอ็ม
ของบริษัท Joy and Coin ของเรานะครับ
มาถ่ายนี่ชัดดี
ว่าอย่างที่คุณพ่อสุบรรณได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าอย่างที่คุณพ่อสุบรรณเนี่ย ทดลองใช้แล้วให้มาดูกันว่ามันเห็นผลจริงไหม นะครับ เราลงพื้นที่กันจริงนะครับ วันนี้ก็สุดท้ายนี้อยากให้คุณพ่อสุบรรณ เชิญชวนแล้วก็ฝากกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านว่า วันนี้เรามีความประทับใจแล้วก็จะใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยตลอดไปไหม แล้วจะบอกต่อกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับ ตรงนี้
ครับกับผมก็ได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วผมคิดว่าผมจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ตลอดไป เพราะมันให้ผลผลิต น้ำยางกับผมมันดีมากที่สุดครับผมคิดว่าจะใช้ตัวนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้กับผมด้วยครับขอให้ทดสอบครับแรกๆก็ขอทดสอบ
เปรียบเทียบใช้เปรียบเทียบ
เอ่อเปรียบเทียบกันดูว่าใช้ปุ๋ยตัวอื่นกับใช้ปุ๋ยตัวนี้ ตัวไหนจะดีกว่ากันครับอันนี้อยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องเราทุกๆทุกคน ครับที่ตามสายทางที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้ว่าสวนคุณพ่อสุวรรณเป็นยังไงน้ำยางเยอะไหมหรือใบยางเขียวเข้มดีไหมครับอันนี้อยากจะให้
เออ พอดีของพ่อเนี่ยติดถนนเลยใช่ไหม
พ่อแม่พี่น้อง ครับติดถนนเลยครับ
ติดถนนเลยคนผ่านไปผ่านมาเห็น แต่ระหว่างแปลงนู้นกับแปลงนี้ดูใบสังเกตเนี่ยความเขียวเนี่ยของเราเนี่ยยังเขียวนานเลยแบบเขียวทนนะครับ
ติดถนน
แต่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ
ครับ
ก็เห็นเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนเลย
เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ
นะครับตรงนี้ ครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยอยากถามนิดนึง เมื่อก่อนที่เขาไม่แนะนำเนี่ย เชื่อไหมว่ามันจะดีแบบนี้
ครั้งแรกก็ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ยังไม่เชื่อ
จะต้องมาลองดู
เออ
ก็ได้มาทดลองดูครับเอามาทดลองดู
ครับ
ก็ถือว่าเออมันได้ผลจริงๆก็เลยได้สมัครเป็นสมาชิก
ครับ อ๋อเป็นสมาชิกแล้วด้วย
โอ้โหไปสมัครพร้อมโอ้โหสุด
ครับ
โอ้โ
ยอดสุด
เลยได้มาสมัคร
ห
ยอดสุดยอด
สมาชิก
ครับ
เราสมัครสมาชิกแล้วผมก็ได้นำปุ๋ยมาใส่ในตรงนี้ครับ
ครับผมอืมเป็นสมาชิกแล้วด้วย แล้วใช้ปุ๋ยเราเห็นผลแล้ว
เออ เออ
แล้วก็กำลังจะขยายใช้ดีแล้วบอกต่อกำลังจะเอาสิ่งที่ดีๆตรงนี้ไปบอกต่อกับลูกบ้าน เพราะว่าพ่อสุบรรณเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นผู้ช่วยกำนันนะครับ หรือว่าสารวัตรกำนันนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุบรรณที่เปิดโอกาสให้ทีมงานคนไม่ธรรมดาของเราได้มาถ่ายทำมาเยี่ยมชมสวนยางของคุณพ่อสุบรรณแล้วก็ ผมก็จะเอาสิ่งดีๆที่ลงพื้นที่ตรงนี้ไปบอกต่อไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ว่าการที่เราลงพื้นที่ครั้งนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้มาเห็นจากตาตัวเอง ไม่ได้ว่ามาหลอกกันมาตุนกันมาต้มกันหรือว่ามาเป็นหน้าม้ากัน แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสัมผัสได้ เราแตะต้องได้ เราลงพื้นที่จริง ทดลองจริง ใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริงด้วยนะครับ อยากฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านที่รับชมนะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ ได้หันมาเปลี่ยน วิถี การใช้หรือว่าการ ใช้ปุ๋ยนะครับ จากอดีตปัจจุบันเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานแล้ว แล้วผลผลิตเนี่ยมันตกต่ำ ต้นทุนก็สูง แต่วันนี้บริษัท จอย แอนด์ คอย คอร์ปอเรชั่น ซึ่งมีสินค้าดีๆ หลากหลาย กับโอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบนะครับ ได้มีสินค้าสินค้าทางการเกษตรนะครับ คือบริษัท อินเตอร์โกเทค เป็น บริษัทที่ผลิต สินค้ามาเป็นคู่ค้ากับบริษัท จอย แอนด์ คอย นะครับ แล้วก็ได้พัฒนา สินค้ามาอย่างต่อเนื่อง ให้กับเกษตรกรในวันนี้นะครับ ก็อยากฝาก พี่น้องเกษตรกรทางบ้าน แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุวรรณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับ ทีมงานคนไม่ธรรมดามาถ่ายทำในวันนี้เราจะมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โอกาสหน้านะครับ เราจะมาลงพื้นที่กันต่อ อาจจะเป็นแปลงข้างๆ หรือแปลงต่อไปที่มีสมาชิกแนะนำมาให้เรามาท้าลองกัน วันนี้กับทีมงานคนไม่ธรรมดาพาลุยนะครับ ก็ต้องขอจากลาแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจอกันข้างหน้า ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับอืม